บางทีมันจะมาตกนรกเพราะไฟแช็กอันเดียวเหมือนกันนะ เห็นเทียนเยอะๆเนี่ยโยม นะนึกถึงโยมคนหนึ่งเข้ามาถวายเทียนมาถวายเสร็จแล้วไม่เจอกันสองเดือนไปเจออีกทีเนี่ยโหหน้าตาเศร้าหมองเหลือเกินถามว่าเป็นอะไรโยมทำไมหน้าตาเศร้าหมองเหลือเกินฉันไม่สบายใจฉันนอนไม่หลับฉันเป็นทุกข์ฉันฝันร้ายทุกคืนตั้งแต่ถวายเทียนไปแล้วถามว่าเป็นยังไงโยมก็ได้บุญเยอะนะถวายเทียนวันนั้นนะพระก็จะได้ปักหัวท้ายลานเดินจงกรมทางเดินจงกรม ได้สว่างสว่างก็เป็นบุญแล้วนี่ฉันถวายเทียนไปแล้วฉันไม่สบายใจเป็นไรโยม ฉันลืมถวายไฟแช็ก อืม ลืมถวายไฟแช็ก มันจะมาตกนรกเพราะไฟแช็กอันเดียวหรือเปล่าเนี่ยโยม มานึกถึงนะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าคนทำบุญมากๆก็จริงแต่ถ้าไม่ฉลาดทำบุญ บางทีทำบุญก็ไม่ใช่ว่าจะไปสวรรค์ได้ทันทีในขณะ ที่ตายลงในชาตินั้นนะ บางทีมันไปติดอยู่นิดนึง วันนั้น ทำบุญแล้วมันไปติดอยู่หน่อยนึงอะไรสักนิดนึงที่มันเป็นเป็นประเด็นเล็กๆแหมโยมก็ไฟแช็กอันเดียวก็โทษทางเอ้ยพระเขาเขาโตแล้วพระเขาก็รู้นะไฟแช็กมันจะไปหาที่ไหนหาง่ายจะตายไปไฟแช็ก ไม่ได้ฉันทำบุญแล้วมันต้องครบมันต้องสมบูรณ์นี่แหละไอ้หวังความสมบูรณ์นี่แหละบางทีมันก็เลยกลายเป็น มันเป็นความไม่สมบูรณ์เพราะไปหวังความสมบูรณ์เพราะมันมีอะไรบ้างที่สมบูรณ์ไม่เอานะโยมไม่เอาอย่าไปติดกับไอ้ของ โยมเมื่อสักครู่นี้ กิ่งไม้เนี่ยเขาร่วงลงมา แล้วก็ใบไม้ก็ร่วงมาด้วย สังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่า กิ่งไม้เนี่ยเขาตกลงมาเร็วกว่าใบไม้ ใบไม้ลงมาช้ากว่า แต่สุดท้ายไม่ว่าจะเบาหรือหนักก็ตกลงมา ถึงพื้นอยู่ดี ก็นึกถึงพิจารณาว่า ใครทำกรรมอะไรไว้ไม่ว่าจะกรรมหนักกรรมเบา ยังไงเสียกรรมหนักก็จะให้ผลก่อน ในอย่างในอนันตริยกรรมเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่า พระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนช้ำเลือด แล้วก็ยุยงให้สงฆ์แตกแยกกันนะเป็นกรรมหนัก นะกิ่งไม้ตกลงมาก่อนแต่ยังไงก็ ก็ตกลงมาเหมือนกัน ไม่ว่าจะใบไม้หรือกิ่งไม้ ลองพิจารณาตรงนี้นะโยมว่าวันนี้เราสร้างกรรมหนักอะไรบ้างไหม กรรมหนักที่พูดถึงนี้คือ กรรมที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามันหนักใจเหลือเกิน มันรู้สึกมันมีแรงเสียดทานแบบเบียดเบียนความรู้สึกของเราเหลือเกิน นะและคนที่เราทำกรรมกับเขาเนี่ย เขามีคุณมากไหม เขาไม่ได้ทำเราตอบเลยเขาไม่ได้ทำร้ายเราตอบเลย เขาไม่ได้คิดร้ายกับเราตอบเลย คนประเภทนี้โยมซึ่ง เป็นความน่ากลัวนะ โยมพรอยู่กับรถตลอดเลยต้องเดินทางตลอดก็จะให้พรคนชื่อพรซะหน่อย ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยให้ถึงนะ ความคิดถึงจะได้พาเราไปถึงคนที่เราคิดถึง ถ้าหากว่าเราไม่ได้คาดเข็มขัดซะให้ถึงเนี่ยความคิดถึงก็จะไปไม่ถึงคนที่เราคิดถึงแน่ๆเพราะถ้าเราไม่ได้คาดเข็มขัดซะให้ถึงเนี่ย เหตุการณ์ข้างหน้าก็เป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงถ้าเราไม่ได้คาดเข็มขัดซะให้ถึงเนี่ยเราอาจจะถึงคาดก็ได้นะ ความคิดถึงก็จะไปไม่ถึงคนที่เราคิดถึงแน่ๆเลยฉะนั้นถ้าหากว่าโยมพรเนี่ยคาดเข็มขัดซะให้ถึงทุกครั้งก่อนการเดินทางความคิดถึงก็จะไปถึงคนที่เราคิดถึงแน่ๆเลย เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงจะทำให้เราถึงคาดไม่ได้ นะก็อยากจะให้พรคนชื่อพรคำว่าพรนี่หมายความว่า เป็นข้อปฏิบัตินะไม่ใช่เป็นการเสกเพียงแล้วก็ให้โยมมีพรทันทีแต่เป็นการให้ข้อคิดเพื่อที่จะให้โยมได้เดินทาง เนาะเข็มขัดนิรภัยนี่แหละถ้าคาดซะให้ถึงความคิดถึงจะไปถึงคนที่เราคิดถึงเราจะได้ไม่ถึงคาด ด้วยการที่เราไม่ได้คาดเข็มขัดให้ถึง นะก็ขออวยพรโยมแล้วก็ญาติโยมทุกคนด้วยที่ กำลังจะเดินทางทุกคนนะขอให้ความคิดถึงไปให้ถึงคนที่เราคิดถึงปลอดภัยทุกๆคนเทอญ สาธุ ความคิดถึงจะได้ถึงคนที่เราคิดถึงเสียที หลายคนก็ถึงคาดเนาะแต่บางทีก็ถึงคาดเพราะคาดถึงเหมือนกันนะ คาดเข็มขัดเลยกลายเป็นว่าบางทีเข็มขัดก็เลยทำให้